ใครเป็นแฟนตัวยง skibd toilet คนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งได้ยินไม่ชัดนะครับผม ใครเป็นแฟนตัวยง skibd toilet ขอให้รีบดูคลิปนี้เลยครับผม ผมไปเจอความลับของเพลง skibd toilet มา แบบรวดเดียวเลยครับผม นี่ครับผม นี่คือประโยคที่ผมเอาไปย้อนหลังนะครับผมสำหรับเพลงนะครับผมคือผมเอาไปกอกับหลังแล้วมันได้ประโยคนี้มานะครับผม ผมก็ลองเอามาพิมพ์ใน Google ให้ Google มันแปลดูสุดแปลได้ว่า ไม่เป็นไร ฉัน LN ที่บอกว่าใครๆก็ชนะฉันด้วย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คือจะบอกว่าจริงๆ Skibidi มันไม่ได้อยากจะครองโลกหรอ คือความจริงมันอยากจะแบบว่า ให้ตัวใครก็ได้มาชนะมันเหรอ ไม่เป็นไรฉัน IN ที่บอกว่าใครๆก็ชนะฉันด้วย ใครๆก็ชนะฉันด้วย หมายความว่าสุดท้ายยังไง Cameraman ก็ต้องชนะ skibd toilet ใช่ไหม และที่แปลกกว่านั้นก็คือนะครับผม ระหว่างประโยคเนี่ยมันก็มีคำแปลเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรฉันพูดว่าใครเขาชนะชนะ ไม่เป็นไรฉันพูดว่าใครก็ชนะฉันด้วย ไม่เป็นไรที่บอกว่าก็ชนะนะฉันด้วยปัญหาฮะ คือมันก็คือก่อนที่ Cameraman จะชนะเนี่ย จะบอกว่า Cameraman เนี่ยมีปัญหาแบบว่าเยอะมากเลยใช่ไหมกับ skibd toilet เนี่ย ก็คือว่ามันแบบว่าล้ำหน้ามากแบบแทบจะแพ้อยู่แล้วใช่ไหม Cameraman Speakerman TV Man อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็เลยชนะด้วยปัญหาก็คือคิดค้นเทคโนโลยีระดับสูงเอามาต่อกรกับ skibd toilet จนชนะได้แต่ตูต้องไล่ลบวิธีละครับที่บอกว่าใครๆก็ชนะฉัน Skibidi แพ้แน่นอนครับผมตอนสุดท้ายครับผมไม่เป็นไรฉัน IN ที่บอกว่าใครใครก็ชนะฉันที่บอกว่าใครๆก็ชนะฉัน IN ชัดเลยครับผม ไม่เป็นไร IN ที่บอกว่าใครก็ตามที่ชนะฉัน I What the fuck เขาชนะ เขาน่าจะหมายถึง cameraman นะครับผมที่ชนะ skibidi toilet มาได้ครับผม ไม่เป็นไร ฉัน IN ที่บอกว่าใครก็ตามที่ชนะฉัน ที่ชนะโดยฉัน What the fuck is this? เขาชนะ ไม่เป็นไร ฉัน IN ฉันไม่ใช่ฉัน LN ที่บอกว่าใครก็ตามที่ชนะโดยฉัน ดาฟักบูม ฉันคุณดาฟักบูม ฉันแปลว่าคุณดาฟักบูมเขาน่าเป็น cameraman ชนะ ไม่เป็นไร LN นี่น่าหมายถึง Skibidi ปะ cameraman ชนะไม่เป็นไร Skibidi ที่บอกว่าใครก็ตามที่จะโดนดาฟักบูมฮะจะโดนคุณดาฟักบูมฆ่าเหรอที่บอกว่ามอจุดชนะใครก็ได้ อะไรอ่ะเขาชนะไม่เป็นไรฉัน skibidi toilet ที่บอกว่าใครๆก็ชนะ หมายความว่ามันขึ้นอยู่กับแบบว่าอนาคตคุณดาฟักบูมน่าจะปล่อยให้ cameraman ชนะแน่เลยครับผมยืนยัน 1,000,000% จากบทความที่บอกว่าใครๆก็ไม่เป็นไรฉันพูดใครก็ชนะคือเอ๊ะไม่เป็นไร Skibidi ซึ่งกล่าวว่าทุกคนคือไอเอ็นซึ่งกล่าวว่าไม่เป็นไรว่าไม่เป็นไรฉัน ILN ที่พูดว่าใครก็ตาม W ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าใครก็ได้ นี่ตูบ้าหรือว่าตูเป็นไรเนี่ย บ้าหรือเป็นไรเนี่ย วินวินไม่เป็นไร ฉันบอกอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรฉันว่าอโยฮะอันโย what the fuck ไม่เป็นไรฉันพูดอะไรก็ได้ฮะไม่เป็นไรฉัน Skibidi ซึ่งพูดว่า A N S ซึ่งกว่าไก่ไม่เป็นไรฉันพูด ไม่เป็นไรฉันพูดอะไร ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรฉัน เป็นแบบไหน ไม่เป็นไรฉันเป็น แบบไหน โอ๊ย ไม่เป็นไรฉันเป็นอย่างไร ต้องมานั่งไล่ลบทีละตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร วินวินวินไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร น่าจะหมายความว่าฉันไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไร Cameraman พูดแน่เลยครับผม Skibidi มันพูดออกมาก็คือหมายความว่าน่าจะเป็นคนปกติที่โดนดูดเข้าไปในส้วมอ่ะคือในตอนนั้นนะมันร้องเพลง Skibidi แต่ใจจริงของมันน่ะพูดว่าฉันไม่เป็นไร ฉันยังอยู่ต่อได้ ฉันยังฝืนทนมนนี้ได้ ทนโรคระบาดนี้ได้ แต่สุดท้ายก็ทนไม่ได้นะครับผม แต่สุดท้ายก็ทนไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร เขาวินวินไม่เป็นไรฉัน เขาวินวินไม่เป็นไรฉันไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไรฉัน โอ้ย เริ่มเบื่อแล้วอะ วินวิน never mean เขาวินวินไม่เคย โอ้ยทุกคนเอาไปแปลกันเองแล้วกัน ผมเบื่อแล้วอะ โอเคแต่ว่าที่ผมไปเอามาได้มาจากคลิปนี้นะครับ พิมพ์ชื่อตามนี้เลยครับ โอเคนะผมว่าก็ใครที่ชอบก็กดติดตามนะครับด้วยนะครับผมว่าวันนี้ก็ไปเจอความลับเพจ skibd toilet มานะครับ